สวัสดีค่ะ เบนพาเลาะนะคะ ตอนนี้เบนพาเลาะนะคะ ก็ได้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเสิงสางนะคะ เบนพาเลาะนะคะ ก็สิพามาเลาะคาเฟ่อินดี้เถียงนาคาเฟ่นะคะ ก็คือก็ตาม GPS มาเลยนะคะ อยากมาก็คือมาเลยนะคะ สิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนะคะว่าอินดี้คาเฟ่นะคะสิเป็นตานั่งปานใดนะคะ ไปพร้อมกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็ได้ย่างมาที่ในคาเฟ่แล้ว บ่ฮู้ร้านปิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรามามื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์นะคะ ก็เลยสิแบบเบิ่งเงียบๆนะคะ เฮ้ย เปิดแหละ เขาต้องเปิดแล้วเนาะ เปิดแหละ อุตส่าห์มา ดีแหละที่คนบ่หลาย <laughs> อุ้ย ข้างในสวยมาก เออ อุ้ย มีอันนี้พร้อม มีกระหังลมพร้อม เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมส <laughs> ใส่แมสก่อนจะไปสั่งน้ำนะคะ ไปสั่งน้ำ อุ้ย น่านั่งมาก น่าถ่ายรูปมากเลยอะ ดู เออ น่าถ่ายรูปค่ะ เฮาก็ไปกัน ไปกันดีกว่า เดี๋ยวใส่แมสก่อน อุ้ย บรรยากาศน่านั่งมาก อุ้ย สวย สวยมาก ดูบรรยากาศในร้านนะคะ เออ บรรยากาศในร้าน นี่หลังจากที่เราได้รีวิวร้านนะคะ นี่ก็รู้สึกว่าเหมาคาเฟ่ เหมาคาเฟ่ ล่าสุดเหมาคาเฟ่แล้ว แหม ยังบ่ฮู้เลยอะ เสิงสางมีหยังอะ หาดชมตะวัน แม่น หาดชมตะวัน ไปขี่รถเลาะหาดชมตะวันนะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศนิดนึง สิให้เบิ่งวิวข้างหลัง เออ งาม งามอยู่ งามอีหลีทุกคน ดูวิวข้างหลังซะก่อน เออ เป็นตานอนเนาะ เป็นตานอนอีหลีหม่องนั้นอะ ตอนนี้นะคะ ก็ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปกลางแดดนะคะ 5 โมงครึ่ง 5 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ 5 โมงเช้าครึ่งนะคะ ไปค่ะ เออ ค่อยเบิ่งเด้อ ดูบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ เกิดละฮ้อน แล้วตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ ตรงคาเฟ่นะคะ เสีย แบบว่า เย็น เย็นแบบลมโชยลงมาเลยนะคะ เขาก็มีบริการ จั่งใดล่ะ ให้เก็บหมากกระถินได้นะคะ <laughs> ละเล่น ละเล่น บ่แม่น ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งนะคะ คาเฟ่นี่มีนะคะ มาขอได้ ต้นกระถินเด้อ กระถินอ่อนพร้อมเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่เด้อ เออ วันละเฮาก็หิวข้าวเด้อเนาะ เฮ้ย ถ่ายรูปตรงนี้น่ะสิ เออ ลมเย็นดี ถ่ายตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เออ แล้วไปนั่งตาก ยืนตากแดดนู้น หม่องสะพานพุ้นน่ะ เออ